สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่สิงหาชาแนลหลายคนอาจคิดว่ายานรบหรือยุโทโธปกรณ์ทางทหารเกือทั้งหมดของไทยนั้นมาจากการนําเข้าจากต่างชาติแต่จริงๆแล้วยังมีสิ่งที่คนไทยสามารถผลิตขึ้นเองได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพและขีดความสามารถของไทยที่ไม่แพ้ชาติใดในโลกด้วยการเป็นเจ้าของเทคโนโลยีและการพึ่งพาต,ตนเองลดงบประมาณในการนาเข้ายุโทโธปกรณ์วันนี้ จะพาคุณไปชมสุดยอดยันกรอบฝีมือคนไทยที่ไม่แพ้ชาติใดในโลกที่มีมากมายหลายบริษัทโดยจะนำเสนอเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นจากทั้งหมดที่เป็นคู่สัญญากับกองทัพรวมกันหลายหมื่นล้านบาท5 6 0 8้อ โดยบริษัทพนัอสมิมบรีซึ่งได้ส่งมอบยานหุ้งกร่อลอยางแบบเลื่มเลียงพลสะเทินน้ำสะเทินบก a 6 0 8คูณ8ให้แก่นามวิเคยทินไทยเมื่อได้เข้าพฤษภาคมปีส0 2 3ัที่ผ่านมาราคาต่อคัน49.9ล้านบาทเป็นเคี่ยวเล็บใหม่ประจำการเรียบร้อยนั้นโรงเรียนนามวิเคยาทินกองทัพเรือเถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ประเทศไทยที่ผ่านการวิจัยพัฒนา ออกแบบและผลิตโดยบริษัทคนไทยพันการรับรองมาตรฐานของคณะกรรมการมาตรฐานยุทโปกกร,รกระรวงกลาโหมโดยมีจุดเด่นดังนี้ 1. ขับได้อย่างนุ่มนวลรักษาสมดุลของตัวรถให้มีเสถียรภาพลดความเหนื่อยล้าของพลขับขณะปฏิบัติการยุตธ 2. ระบบบังคับเลียวได้2ระบบคือเลี้ยว4ล้อและเลี้ยว8ล้อสามารถเคลื่อนที่แบบทะแยงหรอแครฟโหมดและเคลื่อนที่แบบเลื้อย หรือสเนกโหมดปฏิบัติการได้ในทุกสภาพภูมิประเทศ 3. สมรรถนะสูงทั้งบนบกและในน้ำทำความเร็วขณะลอยตัวในน้ำได้มากถึง13.7กิโลเมตรต่อชั่วโมงและบรรทุกกำลังพลเดิมมากถึง20นายได้แก่ผู้บังคับรถพลยิงและพลขับโดยความเร็วในน้ำนั้นถือเป็นปัจจัยหลักต่อความปลอดภัยและการรอดชีวิตของกำลังพลน้ำหนัก25ตัน ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลจากคามินให้กำลังสูงสุด600แรงม้าจากสหรัฐเกียร์ออโต้6สปีดจากไอริสันความเร็วสูงสุดบนถนน110กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะปฏิบัติการ800กิโลเมตรข้ามสิ่งกีดขวางได้สูงสุด0.6เมตรไต่ลาดเอได้40%ไต่ทางชันได้สูง60%สามารถติดตั้งป้อมปืนคุณอัตโนมัติขนาด12.7ม mm, ิลลิเมตรและ7.62ม mm, ิลลิเมตรเช่นป้อมปืนอาเซลเันซับจากตุรกี DTI Back บ็กว o s อ i d e r เด8 8โดยบริษัทปีชาถาวรนุสาหกรรมจำกัดได้รับสัญญาจาก DTI หรือสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศยันก่อร้อยยาง 8x8 8, ที่ได้ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี25 1 5ใช้เวลาวิจัยนานเกือบ2ปีเต็มภายใต้กรอบเวลาและงบประมาณที่จำกัดสร้างต้นแบบยันก่อร้อยยางคันแรกของประเทศไทยให้มีประสิทธิภาพเทียบเท่าหรือสูงกว่า ยันก่อรอยยางจากประเทศอื่นโดยร่วมมือกับศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติหรือเอ็มเทคและยังมีผ้าเอกชนที่มีความเชี่ยวชาญร่วมด้วยถือได้ว่าสร้างจากเทคโนโลยีของตนเองมากถึง60%มีประสิทธิภาพตรงกับข้อกําหนดมาตรฐานของนาโต s สตาร์เป็นระบบขับเคลื่อน8ล้อสามารถขับเคลื่อนได้ทั้งในน้ําและบนบกรองรับผู้ปฏิบัติภารกิจได้มากถึง12นายคือพนขับหนึ่งพลยิงหนึ่งผู้มงคับรถหนึ่ง1 1> และพลรบ9้านายสามารถติดตั้งป้อมปืนได้ถึงขนาด30มิลิเมตรมีกล้องตรวจการรอบคันซึ่งปฏิบัติภารกิจได้แตกต่างในหลากหลายรูปแบบตัวเกราะมีคุณสมบัติมาตรฐานนาโต้สแตนแนก4 5 6ในระดับ4ทนทานต่อกระสุนปืนเล็กทุกชนิดทนทานต่อกระสุนปืนกลหนัก ขนาด14.5ม mm ิลลิเมตรได้ในระยะที่200เมตรทนต่อแรงระเบิดของกระสุนปืนใหญ่ได้ที่ขนาด155ม mm ิลลิเมตรสามารถไต่ลาดชันได้มาน้อยกว่า60%สามารถไต่ลาดเอียงได้มาน้อยกว่า30%สามารถลุยน้ำลึกได้มาน้อยกว่า0.8เมตรระบบควบคุมการทํางานด้วยคอมพิวเตอร์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกและความแม่นยําในการขับเคลื่อนมีระบบกล้อง EO หรือ Electro Optical เพิ่มการรับรู้สถานการณ์ ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนออกแบบเป็นแบบโมดูลรองรับการเชื่อมต่อกับระบบเน็ตเวิร์กเซนทริกสะดวกประหยัดในการส่งกำลังบำรุง f o r ร Win ินทูมันติโพโพสต์วิฮิเคล MPV4x4 โดยบริษัทชัยศสรีเมทัลแอนด์ับเบอร์จำกัด รถหุ้มกเกาะอเนกประสงค์แบบขับเคลื่อน4ล้อราคาต่อคัน18.6ล้านบาทครอบป้องกันกระสุนด้วยกระสุนขนาด7.62ม mm, ิลิเมตรและป้องกันวัตถุร,ระเบิดตามมาตรฐาน s t a น n ล4569 Revel 3โดยการออกแบบกระดองรูปตัว V-shape ที่บริเวณใต้ท้องรถซึ่งสามารถลดแรงถักดันจากการระเบิดได้ดี สามารถบรรทุกกำลังพลพร้อมสัมภาระได้10นายมีความแข็งแกร่งทนทานต่อสภาพการใช้งานในพื้นที่ที่มีการโจมตีและการวางระเบิดแสวงเครื่องเครื่องยนต์จากแคป330แรงม้าแรงบิดสูงสุด1,160มนิวตันเมตรเกียร์โต้ดจากเอลิสันระบบขับเคลื่อน4ล้อฟูลไทม์พร้อมระบบ,บล็อกเฟืองท้ายพร้อมวงยางในแบบตันหรือแฟ a ์รันสามารถขับได้50กิโลเมตรแม้ไร้ลมยาง มีระบบเติมลมและปล่อยลมสักภายในตัวรถมีฝาครอบและขาตั้งปืนกลขนาด5.56หรือ7.62หรือ12.7ม mm, ิลิเมตรหรือปืนกลหลายลำกล้องแบบ M134 มินิกันแบบได้แบบหนึ่งสามารถติดตั้งปืนกลอัตโนมัติหรือ r c w s ความเร็วสูงสุดไม่น้อยกว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถข้ามสิ่งกีดขวางได้สูง500มิลิเมตรเรียงปฏิบัติการไม่น้อยกว่า600กิโลเมตรบรรทุกน้ำหนักได้1.5ตัน <fashion. S 1> DTI WAPC 8 x c t Tiger กอองทัพเรือมีโครงการจัดหายานเกราะแบบลำเลียงพล8 x สําสำหรับนานวิกโยธินไทยจำนวนถึง7คันด้วยวงเงิน4 4 8ล้านบาทด้วยบริษ,ษัทชอทวีจำกัดมหาชน ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศหรือ DTI ถือเป็นยานเกาะร้อยางแบบสะเทินน้ำสะเทินบกหรือ WAPC ที่พัฒนาในไทยเป็นครั้งแรกจะมีราคาคันละ150ล้านบาทโดยผ่านการทดสอบเคลื่อนที่นทะเลเปิดโดยปล่อยจากเรืออุยกพลขึ้นบกขึ้นสู่ชายฝั่งหนาหาดยาวอําเภอสตหีบจังหวัดชนบุรีเพื่อเข้าประจำการในกองพลนาำวิทยาทินต่อไปจะถูกนำมาใช้ในการยกพลขึ้นบกคลื่อนที่สอง และ Second Wave หลังจากขึ้นแรกคือยานก่อสะเทอนน้ำสะเทือนบก w a V7A1 ที่ผลิตในสหรัฐแต่ได้รับการปรับปรุงใหม่โดยบริษัทชัยเสรี d t i w a p c 8 8 c t i g เกติดตั้งป้อมปืนแบบรีโมทเวปบอนสเตชันหรือ RWS แบบแอดด้ M30 ขนาด30ม m จากบริษัท STKinetic สิงคโปร์มีจุดด้อยคือมีความเร็วในขณะลอยตัวในน้ำเพียง10.1กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบรรทุกการลังพลได้เพียง14นายเท่านั้นและได้ส่งมอบให้กับนาวิกโยธินไทีนไทยวันที่18พฤษภาคมปี2513ในช่วงนา,นาสาระจะพาไปรู้จักกับปอมปืนที่ควบคุมด้วยรีโมทหรือโคลที่สามารถยิงได้โดยไม่ต้องมีพลปืนที่มีความแม่นยำปลอดภัย สามารถเซฟชีวิตของบททหารได้จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับชมต่อเลยครับระบบโครหรือ The Common Remote Operation Weapon Station คืออุปกรณ์พิเศษที่ช่วยให้พลปืนสามารถโจมตีเป้าหมายในขณะที่ตัวเองนั้น ยังคงอยู่ในยานพาหนะซึ่งยังคงได้รับการป้องกันด้วยกรอบภายในแต่สามารถเล็งเป้าหมายและยิงได้อย่างเต็มที่เพื่อติดตั้งบนแพลตฟอร์มยานพาหนะที่หลากหลายรูปแบบระบบประกอบด้วย 1. ส่วนยึดยึดติดกับส่วนนอกของยานพาหนะที่สามารถหมุนได้360องศาสามารถรักษาเสถียรภาพด้วยระบบไจโรระบบการมองเห็นจะประกอบไปด้วยกล้องมองภาพตอนกลางวันและกลางคืนพร้อมกล้องถ่ายภาพความร้อนอินฟาราเรด และเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ซึ่งปลอดภัยต่อสายตามนุษย์2ส,ส่วนควบคุมประกอบด้วยจอดแสดงผลสวิตช์และจอยสเตคควบคุมเพื่อให้สามารถควบคุมระบบอาวุธจากระยะไกลได้อย่างเต็มรูปแบบระบบกล้องยังสามารถระบ,บุเป้าหมายได้ไกลถึง1 5 0 0กิโลเมตรมีระบบการดูดซับรีคอยล์ได้มากถึง85%กับยานพหาหนะทำให้มีอัตราความแม่นยำเพิ่มขึ้นถึง9 5ซยังมีความสามารถ ในการติดตามเป้าหมายที่เคลื่อนที่ได้ถึง40กิโลเมตรต่อชั่วโมงยังมีกล่องกระสุนขนาดใหญ่ช่วยสามารถยิงได้อย่างต่อเนื่องโดยอุปกรณ์ชุดนี้มีราคาอยู่ที่190,000ดอลลาร์สหรัฐหรือมัน6.9ล้านบาท และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใดอยากอุปการะค่าขนมให้กับช่องสิงหาชาแนลก็ทำได้ง่ายๆด้วยการกดปุ่มขอบคุณปรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอแล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวกท่านที่กดเข้ามาก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไรแค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับและถ้าชอบอย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้กันไม่ขาดมือทำกิจการงานใดก็ผ่านพ้นทุกอุปสศรคไปได้ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตามและสำหรับวันนี้สวัสดีครับ <c oughs>